ร้านแรกผ่านเหรอ
ไม่
เออร้านที่สองร้านสองก็เอาก็เล่นอะไรของมึง
ไม่ส่ง
ทำไมเขาเอาคนแคระไปเล่นมันเป็นดาบมงคลนะร้านเขาอะ
อ๋อเหรอเออแล้วทำไมมึงไม่บอกกันร้านที่มึงไปอ่ะ
ร้านนั้นคือเขาต้องการคนแคระ FC
แม่งล็อกคอกูอยู่ปากมึง
เวลายามว่างใช่ป่ะเราก็แบบว่าถ้ามีงานใช่ป่ะเราก็ไปของเราไปแต่ว่า
อืม อืม อย่าบอกนะอย่าว่างชักว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถามให้ คุยให้ตรงไอ้ที่เขาถามด้วย
เออผล
เออ
อ่า
งานคุณน่ะตอนเนี้ย
ไม่
ผลงาน
ตอนนี้คือเวลาเรายามว่างใช่ป่ะ
อืม
เราก็ไปรับบริจาคช่วยเหลือน้องบ้านเด็ก
โอ้
มาเด็กกำพร้า
บ้านเด็กกำพร้า
เออ
สายบุญสายบุญสายบุญ
วัดถ้ำตะโก
อืม
วัดถ้ำตะโก
เออ สายบุญใช่ไหม
ของหลวงพี่ต้อมท่านเจ้าวาด
อ๋อสายบุญสายบุญ
เวลายามว่างนะแต่เวลามีงานเราก็ไปของเราเอง
อืม แล้วคุณเวลายามว่างทำอะไร
ชักว่าว
โอ้ยโอ้ย
เออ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 เจ็บขาบ่
เอ้าไอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงสบายดีปะ
สบายดี
บ่สบายที่มันนั่งหาที่แตกบ่น่ะ
บ่เฮ็ดยังอยู่เนี่ย
อืม
เฮ็ดยังอยู่
เออเอ๊ะเว้ยอย่าเว้านะ
อ๋อเครื่องดื่มเบาๆ
เอ้ย
ชาเขียวอ่ะ
มันแห้ง
อ๋อมันแห้งอ๋อมันแห้งคือพวกเออนั่นแหละโอเคช่างมัน
ไม่ ฝนไม่ตกเหรอ
ไม่ใช่แหลง
ไอ้
มันแห้งคือ ไม่ได้ถอนนะเว้ย
ไม่เท่านั้น
อ๋อ คิดว่ามันแห้งแล้วฝนไม่ตก
อันนั้นแนะนำตัวนะเจ้าชื่อหยัง
เออ
เออแปง
ปองแปง
แปง
ปองแปงเชิญเยิ้ม
เชิญยิ้ม
อ๋อเชิญเยิ้มแล้วเจ้าชื่อหยัง
ไม่ต้องถามเหรอ ต้องถามด้วยเหรอ
จิ๋วลู่ลม
เออ
อ่า เจียวเดี๋ยวก็โดน
จิ๋วดอกดำฟีเวอร์ครับผม
อืม
หมอนี่ซื้อจิ๋วดอกกระโดนฟีเวอร์หมอนี่ซื้อปองแปงเชิญยิ้มครับพี่น้องครับ
แล้วเราต้องซื้อยังไง
นะ แบตโหลดเตี้ย ผมซื้อแบตโหลดเตี้ยครับพี่น้องครับช่องกูแท้ๆแล้วถามกู
แบตลอตเตี้ยโอเคอันนี้แบตลอตเตี้ยอันนี้จิ๋วเพอร์เฟก
เออ บีเพอร์เฟกติดตามเพิ่นเนี่ยติวเพอร์เฟกเพิ่นมา
เฮ้ย
แต่
เราพูด
มี TikTok มี
เรื่อง
TikTok ไหมเนี่ย
มี
ชื่อ
ปองแปงศิลปินตัวน้อย
โอ้ยศิลปินตกอับมันนะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวเราพูด
เดี๋ยวตัวน้อยตัวน้อยไม่ใช่ตกอับเออ
ฮะ เหรอ ไอ้เมื่อคืนไปงานไหนมา
ก็ถูกนะ
เมื่อคืนนี้ทุกคนเป็นไงบ้างเมื่อคืนนี้ไปเที่ยวกันสนุกสนาน
เออเมื่อคืนงานคุณไปไงเมื่อคืน
เป็นไงบ้าง
อ๋อเอาเมื่อคืนไป3 วัน 2 คืนร้าน3 วัน 2 คืน
เวลานี่ดังนะดังนะ
เอา
ใช่
ร้านแรกผ่านเหรอ
ไม่
เออร้านที่สองร้านสองก็เอาก็เล่นอะไรของมึง
ไม่ส่ง
ทำไมเขาเอาคนแคระไปเล่นมันเป็นดาบมงคลนะร้านเขาอะ
อ๋อเหรอเออแล้วทำไมมึงไม่บอกกันร้านที่มึงไปอ่ะ
ร้านนั้นคือเขาต้องการคนแคระ
ไม่ใช่อันนี้คือเขาจะแต่งตัวเป็น
เอ๊ะ
เป็นผีเป็นอะไรนี่ไงเป็นอันนี้ไปแต่งเป็น
เออ
เป็นชักกี้
เอาคุณแต่ง คุณจิ๋ว
ชักกี้ชักกี้
คุณแต่งเป็นตัวอะไรนะ
เอาชักกี้ ไอตัวถือมีดนะ
ชักกี้แต่นี่แต่งเป็นผู้หญิง
จ็อกกี้ใช่ไหม
อ๋อไอผู้หญิง
อ๋อ
เป็นเมียกันชักกี้ไงก็เลยชักว่าวแทนเลย
อ๋อ
ไม่ คุณ
อะไร
คุณว่าวสูงหรือว่าวต่ำ นอนว่าวหรือนั่งว่าว
แล้วแต่อารมณ์
โอ้ยเฮียลมเยอะจัง
เมื่อคืน FC เยอะไหมจะไปงาน
ฮะ
FC เยอะไหม
เต็ม
เต็มเลย
เต็มเลย
FC
แม่งล็อกคอกูจูบปากเลย
แล้วคุณเป็นไงบ้าง
ผมเมื่อคืนเราก็เต็ม
เต็มยังไง
เต็มดิไอสัตว์คานเต็มเลย เฮียเบียร์ก็ไม่ได้แดก
เดี๋ยวอันนี้ มึงด่าคนจัดงานเหรอ
อืม
ไม่กูพูดความรู้สึกเฉยๆ
กูบอกแล้วให้ไปกับกู
เออแล้วช่วงนี้มีผลงานไหมคุณบอลมีผลงานมีอะไรบ้างตอนนี้
มี โอ้
ที่ผ่านมามีอะไรบ้าง
ช่วง ก็ เราเองก็เป็นศิล
เอา ไปตัดไอ้ไม้ไผ่
ไม่ใช่ไอ้นั้นมันเป็นอาชีพเสริม อันนี้ตอนนี้อยู่กรุงเทพไอ้ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดเพื่อน
อ๋อเหรออ๋อเหรอไอ้
เออ
กูเห็นมึงไปตัดไม้ไผ่
ไม่ใช่ไอ้นั้น อยู่ต่างจังหวัดเพื่อน
เออเออเออ
ต้องทำงาน
อืม
เออแล้วคุณบอลมีผลงานอะไรช่วงนี้ผลงาน
ช่วงนี้คือเวลายามว่างใช่ป่ะเราก็แบบว่าถ้ามีงานใช่ป่ะเราก็ไปของเราไปแต่ว่า
อืม อืม อย่าบอกนะอย่าว่าชักว่า
เดี๋ยวถามให้ คุยให้ตรงไอ้ที่เขาถามด้วย
เออผลงานคุณน่ะตอนเนี้ย
เออ ไม่
ผลงาน
ตอนนี้คือเวลาเรายามว่างใช่ป่ะ
อืม
เราก็ไปรับบริจาคช่วยเหลือน้องบ้านเด็ก
โอ้
มาเด็กกำพร้า
บ้านเด็กกำพร้า
เออ
สายบุญสายบุญสายบุญ
วัดถ้ำตะโก
อืม
วัดถ้ำตะโก
เออ สายบุญใช่ไหม
ของหลวงพี่ต้อมท่านเจ้าวาด
อ๋อสายบุญสายบุญ
เวลายามว่างนะแต่เวลามีงานเราก็ไปของเราเอง
อืม แล้วคุณเวลายามว่างทำอะไร
ชักว่าว
อ๋อไอ้เล่นเป้าที่ไอ้นี่นะ ดึงลมนะ โอ้ยสาระไม่มีนะครับรายการผม
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยไม่ต้องไปถามหาสาระแล้ว
อันนี้ แล้ว
ชักว่า
นึกจะมามันก็มา
อ๋อยามว่างชักว่าว
อ้าวก็
เล่นว่าวไอ้ที่เขาวัดจุฬาอะไรเงี้ยนะ
ไม่ใช่ว่าวแบบนั้น
เนี่ยชักว่าวนี่แหละเนี่ย
ไม่ใช่ว่าวแบบนั้นว่าวสนามแบบว่าว่าวดึงเล่นกันไม่ใช่
เหรอ บอกอีสานบอกอีสานบอกยังไง
ว่าว
บอกอีสาน
เออ
ไอ้คนจังหวัดไหนเนี่ย
แล้วคนจังหวัดไหนเนี่ย
อ๋อผมเป็นคนเขาค้อ
สองขอมันสองข้ออะไรบ่
อ๋อเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
จริงเหรอ
เออ
เอ้ยผมก็เด็กไม่
ก็ไม่สามารถพูดภาษาอีสานได้
อีหลีเด็บ่
เออได้
เยาวา
เออว่าอยู่
แม่นวะแม่นวะ
แม่น
เออ
เออไอ้ที่เกิดแลนน่ะ
แลน
แรง
แลนแลน
ไอสัตว์ ไม่มึงเตรียมกูก่อนกูไม่ได้เล่นนาน
เอาแลนมันก็ไม่วิ่ง
ไอ้เหี้ยลืม
แลน
ไอ้เจ้าไม่ใช่ไอ้เจ้า มันต้องพูดไทยก่อน
เออ
ไอ้เหี้ยมึงต้องเล่นกับไอ้หวัด
วิ่งแปลว่าแลน วิ่งหัน
เอาวิ่ง
วิ่ง
แลน
แรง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 
อ่ะ โอเคโอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณถือเป็นรับเชิญมากเลยครับขอบคุณมาก
เออ เออแลนแลน
แรง
มึงอีสานแท้ปะเนี่ยมึงคนแท้ปะเนี่ย
ไอ้ใช่คน ได้ข่าวว่าไปอยู่ภาคใต้มานานใช่ไหม
อืม
อ่ะ เคย
กะปิ
เคยกินเคย
กินกะปิกะปิ
มึงเป็นเหี้ยอะไรแบบ
เฮียเมื่อกี้เส้นนี้มาเลย
เคยกินเคย
เคยคิดอะไรเหี้ยเราเหรอ
อ่ะนี่คนใต้นะนี่คนใต้นะบิลลี่คนใต้นะ
เอ๊ะ
ทำไมรีบไปใต้อะ
มา
เออไม่แต่บิลลี่ไม่ใช่คนใต้บิลลี่
คนตาย
เป็นคนไอ้นี่
คนที่ไหนฮะ
ไอเขาเป็นคนจันทบุรี
จันทบุรี
เออ
โอ้จันไร
ใต้คน
ฮะ
ใต้
อย่าไปยืนบังกล้องสิมาฝั่งนี้สิ
เออ
เอานี่ออก คนใต้
เป็นคนจันทบุรีคนจันทบุรี
ทำไม
ทำตัว
พัทยาใต้
โอ้เอ้าไหนเล่นไปแล้วพยาใต้
บอก
คนไทย
อ่ะอันนี้เขาคนจันทบุรี
จันทบุรีใช่ไหม
เขาเป็นคนจันทบุรี อ่ะคนจันทบุรีเนี่ยเขาต้องมีจ้าจงจ้าจ๋ามีอะไรไหม
ใช่
ไม่ใช่คนจ้าจ๋าคือ
ถ้าไม่เป็นก็อยู่เฉย
คนระยอง คนจ้าจ๋าเขาเรียกว่าคนระยองฮิ
ๆ ตัดหีสั้นตัดหียาวเหรอ
ใช่
โอเคปู
บูคนระยองฮิเขาคนระยองเขาบอกว่าไง ยังคิว
คิวฮี
คิวี
ยังตา
ตาฮี
เอาไปมอง
มองฮี
เฮ้ย
บ้าเลย
มึงจะบ้าเหรอ
ได้นี่หว่า
เฮ้ยมึงไม่ต้องมามองกูมึงเล่นก็เล่นไป
ไม่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าตัวปูใช่ไหม
ไม่ใช่
ไอ้
เดี๋ยว
จมูกหีเอาไปดมดมหี
ปากปาก
เดี๋ยวใคร
ปาก แล้วปาก
อ่า
ไป
หี
อืม
เอาไว้
แล้วเอาไปเลียเลียอย่างนี้
ไม่ใช่ลิ้นไม่ทำอะไร
ลิ้นก่อน
ไอ้ใครสอนมึงมา
ไอ้สัตว์ลืมไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมาดีแล้ว
ไอ้เหี้ยจะ
ไอ้สัตว์
ไอ้แต่เอ้ยเมื่อกี้มากูอายแทนเลย
ตอนแรกได้ใช่ไหม ไอ้เหี้ยลืมท่อนหนึ่งไอ้ที่ว่า
ไม่ใช่ไอ้คนที่เล่นกับมึงอะเดินหนีไปโน่นแล้ว
โอเคครับผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับผมอันนี้สามซุปกึกนะครับผม
ไอสัตว์ไม่ได้เล่นนานกูลืม
เขาเรียกว่าตลก casting ครับผมตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ผ่านงานนะครับผมตอนนี้กำลังซ้อมอยู่
ตกสุดท้ายนะคือว่า
ครับ อะอะไร
ลิ้นลิ้นอี
อะ
เอาไว้ทำไม
เอาไปดมอีดมอี
เรียก ตรงนี้มันตกตรงนี้
ก็
กูสับสนกับมันเหลือเกิน
ไอ้นี่มัน
สับสนกับมันเหลือเกิน
ครับผม
จมูกจมูกจมูกฮีเอาไปดมไม่เขาบอกว่าจมูกจมูกฮีเอาไปดมดมฮีแล้วปากปากฮี
ดมเฮ้เฮ้ อย่างนี้
เราเอาไปเลียเลียฮี
ไม่ใช่ลิ้น
ไหมลิ้นก่อนดิ
ลิ้นลิ้น
โอ้โห
เอาลิ้นก่อนดีกว่า
เดี๋ยว
โอเคครับผมชมครับ
เออ
เมื่อกี้กู
ปากแล้วก็ลิ้น
เอาโอเคครับเดี๋ยวผมต้องไปสอนใหม่ครับผมมาแป๊บนึงครับ
ผมท้อมากเลยครับ ผม
ไอสัตว์มาได้ดีเลย
ลิ้นลิ้นเอาไว้ทำไม
เออ
เดี๋ยวอย่างนี้
เรียกนี้
เลียเออ
มันต้องตกตรงนี้ตึ้มไป
เออ
โอเคโอเคผมไปก่อนนะครับผมอายมากเลยตอนนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดตามนะจิวฟูเฟกครับผม
ก็
แล้วก็บอลครับปองแปง
เป็นคำสนุกสนานนะฮะเพราะว่าบางทีผมก็ลืมไม่ได้เล่นมานานแล้ว
ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดมึงพลาดแล้วมึงพูด
อ่า
ปองแปงปองแปงนะครับผมก็ปีเพอร์เฟกแล้วก็บิลลี่สามขานะฮะผม
อ่า อ่า
อย่าไปติดตามนะช่อง3ตัวนี้คือกระเลกราชครับผมติดตามแบตโรเตี้ยดีกว่า3คนครับผมติดตามแบตโรเตี้ยดีกว่าครับผมแล้วเจอกันครับผม
สามคน
ครับ